สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชิมอาหารทะเลสดๆกันนะคะ จะไปที่ไหนเดี๋ยวมาดูนะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ หาดทรายยาวตันหยงโปนะครับวันนี้เราอยู่ที่ร้าน ตันหยงซีฟู้ดนะครับ กับข้าวที่นี่ก็ อร่อยนะครับ ต้องมาชิมดู มีเมนูเยอะแยะ ปลาสด กุ้งนี่เดินขึ้นมาจากทะเลเลยครับ ปลาหมึกเมื่อกี้วิ่งขึ้นมาเลยครับ ต้องมาชิมครับต้องมาชิม อันนี้เป็นลังกาวีนะครับ ลังกาวีปลาลูเตานะครับ บรรยากาศดีรสชาติอาหารอร่อย แล้วก็ อยู่ใกล้ทะเลครับ ที่สำคัญครับ มีเด็กแก้ผ้าเล่นน้ำให้ดูด้วยครับ ใครหายหมดแล้ว โอเคนะครับ
ไปค่ะ ปูสดๆกันเลยนะคะ อันนี้คือปูเป็นนะคะทุกคนที่เห็นมันสดมากเลยค่ะ บรรยากาศรอบร้านนะคะ ทำไมถือกล้องอย่างเงี้ยน่ะ เริ่มมึนแล้วนะคะ <laughs> มึนไหมทุกคน ชิลๆริมทะเลแบบนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เมนูของเราวันนี้นะคะ หมึกนึ่งมะนาว ปลาราดพริกนะคะ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้ก็คือส้มตำปูม้า มีต้มยำทะเล แล้วก็ข้าวผัดทะเลนะคะ คือรสชาติต้องมาชิมเองค่ะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ ท้องมันร้องแล้วค่ะ ขออนุญาตกินก่อนนะคะ
คือเนี่ย ซึ่งอันนี้ไว้ทำลงเป็นเต็นท์ทุ่มไงก็แล้วลงเดี๋ยวเป็นลัง ห้าเดียว แต่ว่าลงตูมเดียวทีเดียวไปเลย ทำการยังไง ทำตานไปนักกับทำตานนั่นนี่ เพราะว่าตานกับเต็นท์นี่ราคาพอๆกันเลยตานน่าว่าเป็นว่ารานะ ตานนี่ทำ ตานน่าว่ามันไกลๆยกขึ้นมา
ใครได้กินเสร็จแล้วก็อยาก
เล็ก
ชิลๆเล่นน้ำทะเลเหมือนน้องสองคนนี้ก็
ซึ่งเล็กกาแฟ เนี่ย คุณใบขึ้นเป็นเต้าปูนช่วยดิคือแบบตาวันนี้
ลงได้เลยนะคะ บรรยากาศร้อนมาก
ตาว่าสูงตั้งแม็กนึงแต่ว่าตาหน้า
ไม่ได้มาบ่อยค่ะ จอดรถแวะชมกั้งเลยค่ะ อันนี้คือกั้งตัวใหญ่มาก ต้องแวะนะคะ
จุดชมวิวนะคะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ที่เห็นเป็นรูปกั้ง กั้งใช่ไหมคะ
เป็นกั้งครับ
กั้ง
อันนี้เป็นตูดกั้งนะครับ
เป็นตูดกั้ง คนอะไรมาดูตูดกั้งอยู่ได้
เรามาดู
อุ้ย
ปกติเราจะกิน ท้องกั้งนะครับ
ไข่เป็นท้องสีมีไข่หรือเปล่า
อันนี้เขาห้ามปีนป่ายครับเพราะว่า ทำจากวัสดุที่มันไม่ค่อยคงทนเท่าไหร่ ใช้งบเลยประมาณ10 กว่าล้านครับ อ๋อ นี่ครับ คอกั้งนะครับอันนี้คอกั้ง กั้งเป็นสัตว์จำพวกหนึ่งที่อาศัยอยู่ในทะเล
ที่อาจจะอยู่ในทะเลแปลว่าอะไรอ่ะ
กั้งคือสัตว์น้ำชนิดหนึ่ง อาศัยอยู่ในทะเล ถ้ากั้งอยู่บนบก ไม่ใช่กั้งครับ
อ้าวนี่ไม่ใช่กั้งนะคะ
อันนี้กั้ง อยู่ในทะเล
<laughs>
นี่ไม่ใช่กั้งครับอยู่บนบก กั้งถูกค้นพบแล้วกว่า 450 ชนิดในประเทศไทย ในประเทศไทยพบประมาณ 60 กว่าชนิดนะครับ ทั้งโลกนี้พบประมาณ 450 กั้งอยู่มานานแล้วครับ อยู่พร้อมกุ้ง ไป
อยู่พร้อมกุ้ง
อย่าไปสนใจมันเลยเราไปซื้อกั้งมากินกันดีกว่า
ตรงนี้จะมีที่เป็นลานจอดรถให้จอดนะคะ เพื่อให้มาถ่ายรูป
อย่าหาทำนะครับการจอดรถแบบนั้นนะครับอย่าหาทำ
แบบไหนคะ
แบบนั้นแบบรถตู้ครับเขาให้จอดรถกันแบบนี้ครับแต่รถตู้นั้นมาจอด อย่าหาทำนะครับไม่มีมารยาทครับ
ไม่ซูมนะคะ เดี๋ยวเจอป้าย เดี๋ยวทัวร์ลง เดี๋ยวเราไปไหนต่อคะวันนี้
ไปต่อเลยครับ ถ่ายรูปเสร็จหรือยังครับ ไปต่อกันเลย
โอ้ยฟ้าครึ้มๆหรือเปล่า เมื่อกี้
บอกว่ารถตู้ครับมาจากจังหวัดปัตตานี เขาทำเลนช่องให้จอดเฉียงเข้าไปอย่างเงี้ยมาถึงก็จอดขวางลำอย่างเงี้ยครับ อย่าหาทำนะครับ มันดูแล้วแบบ เดี๋ยวผมแจ้งให้ตำรวจมาจับดีกว่า ผิดกฎหมายนะครับจอดแบบนั้น
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไหนกันอีก ก็อย่าลืมแวะเข้ามาดูกันนะ